แม่นี่สิให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเบิดมื้อ มื้อเช้าก็บ่ตกดอกแต่ว่าก็ร้อนร้อนตั้งแต่จักโมงมาแล้วนี่ ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย จะเบิ่ง บ้านข้อยฝนตกบ้านฝนตกบ้านเจ้าฝนตกคือบ้านข้อยบ่ <coughs> แม่นี่ก็เลยมาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศฝนตก <coughs> ตกตั้งแต่ตอนนั้น จักโมงวะ สี่โมงแลงอะพี่น้อง เข้าเดี๋ยวนี้ นี่ก็ตกอยู่เดะแม่นี่ก็ย้านฟ้าอยู่แต่ว่าก็อยากให้มาเบิ่ง สายฝนสายฝน เห็นไหม ก็ย้านอยู่พี่น้องแต่ก็อยากถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นน่ะนะว่ามันเป็นแบบนี้ เห็นบ่อยากให้มาเบิ่งก็เลยเอาฝนมาลง แต่มองไกลมันอาจจะบ่นะโอ้เบิ่งรถแล่น อืม มีโอกาสก็ถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายไว้ ตั้งแต่ตกดีหลายก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ตกคักหลายจนว่าหมอลำบ่ได้เล่นพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะจ้ะสาวน้อยก็บ่ได้เล่นนะพี่น้อง ฮอดเที่ยงคืนไปตกจนว่าแจ้งพะนะแม่นี่เบิ่ง โอ้ยใจก็ดีใจนำน้องพี่น้องไปยินดีนำน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องเนาะได้รางวัลแล้วเด้พี่น้องเตรียมตัวถ้าไปรับรางวัลนำน้องเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ก็ได้โหวตให้อยู่เด้ ได้โหวตให้น้องเด้อ โหวตคักๆพุ่นล่ะช่วงไม่ได้มาเนี่ย แต่ว่าคลิปนี้ให้มาเบิ่งฝนซื่อๆดอก เนี่ยพี่น้อง เอา ปั่นจักรยานจั่งซั้นเนาะแม่นี่ว่ามันเป็นตาย้านเดะคันฝนตกถนนลื่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตายตายตาย เห็นไหม แม่นี่เห็นแต่ว่าคัน คันว่าสิบ่ตกก็บ่แม่นพี่น้องมื้อเช้าแม่นี่อยู่ห้องแม่ฮ้อนร้อนพี่น้องเชื่อบ่ ร้อนจนว่าแบบ นั่งเฮ็ดหยังอยู่พอจ่ออยู่หน้าพัดลมก็คักก็เหงื่อย้อยโปกๆๆมื้อเช้าก่อนที่แม่นี่สิมาเฮ็ดงาน ตายตายตายแม่นี่ว่าคันร้อนแบบนี้ตับแตกได้เด้เนาะพี่น้องเนาะตายได้ เขาแฮ่งเป็นโรคหยังกันพี่น้อง heat stroke heat stroke อิหยังเนาะพี่น้อง แม่นี่ก็เลยว่าโอ๊ยกูสมาสิตายคักแท้เนาะซั้นดอกแม่นี่ก็คิดในใจนะ บัดนี้มาฮอด ร้านสักพักหนึ่งเออ เปิดแอร์ขึ้นไคแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่แม่นเย็นแบบนั้นเนาะพี่น้องแม่นี่ก็บ่ค่อยอยู่ห้องแอร์สักเท่าใดดอกเพราะว่าแม่นี่เป็นคนเป็นภูมิแพ้นะพี่น้อง เย็นหลายก็บ่ไหว คันร้อนน่ะร้อนก็ร้อนได้อยู่อยู่ได้พู้นล่ะร้อน <laughs> เนาะพี่น้อง แต่ก็อยากให้มีเย็นแหน่เห็นว่าก็ได้ร่างกายคือจั่งมันปรับอุณหอุณหภูมิบ่ทันพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องตกคือกันเด้อพี่น้องเด้อกรุงเทพบางแคเนี่ยตกคักตกแน่เนี่ยพุทธมณฑลสายหนึ่งเนี่ยแม่นี่อยู่ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นน้ำไม่ได้เลยเด้อพี่น้องนะนี่ร้านนวดเนี่ยไปพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะมาหาเราได้ เราอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะทุกคนเมื่อนี้หมอลำสาวน้อยเพิ่นเล่น เล่นอยู่ ว่าปีปทุมสารคามนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเห็นเห็นพอหยุดลงอยู่ว่าบ่ฝนบ่ตกว่าซั่นว่า แต่อย่าตกใส่ซุมื้อเลยเถอะเนาะพี่น้องเนาะให้ได้เล่นแหน่ให้เพิ่นได้ทำงานทำการแหน่ให้ อันงานจังซี่ก็ได้เนาะ ตกจนว่าได้จับอึ่งกันเอาโลดเว้ย ในนี้ทายมื้อนี้ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้วันหยัง วันนี้วันอะไรวันอังคารเหรอ วันอังคารยามมื้อแลงสี่ห้าโมงแลงนี่ฝนตก แต่มื้อนี้สิไปปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้า ของวันพุธยามมื้อเช้ามื้อนี้ปล่อยมีปล่อยคลิปทุกมื้อนะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันได้สร้างรายได้ได้แม่นี่ก็ปล่อยมื้อละคลิปจ้ะ แต่ปล่อยทุกมื้อ เพื่อให้เพื่อให้บ่ให้มันขาด เนาะพี่น้องให้เพิ่นได้เห็นทุกมื้อ โอ้ยแม่นี่จังไดจังเมื่อยแท้พี่น้องเอ้ยกินหยังจังสิฟื้นดอก เมื่อยคักเมื่อยแน่เว้ย เฮ็ดงานก็ได้ เฒ่าแล้วมีบ่มีแนวเดียวโลดเอาพี่น้องเอาแค่นั้นส่ำนี้ล่ะพี่น้องแม่นี่มาเว้าให้ฟังซื่อๆดอกว่าฝนมันคือตกดีตกดีมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอก ก็จ่มแน่น่ะล่ะเนาะยามเมื่อย <laughs> ฟื้นก็สิคือกันกับแม่นี่นั่นล่ะ จะไปหากินไสได้พี่น้องเห็นบ่คันได้เข้าร้านก็เป็นจั่งซี้ล่ะ บรรยากาศฝนตกยามมื้อแลงว่าสิกลับบ้านได้บ่เนี่ยพี่น้อง <laughs> แม่นี่แฮ่งเป็นคนบ่ถือร่มแต่ว่ามื้ออื่นนี้ไปใส่บาตรอยู่ไปใส่บาตรกลับขึ้นมาพุ่นล่ะจั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้า จะไปทำบุญทำหยังก่อน ดีใจแนวหนึ่งพี่น้องแม่นี่ได้มาอยู่ นำพี่นำน้องแม่นี่ดีใจแนวหนึ่งแม่นี่ได้กินยากินหยังต้มยาหม้อยาหยังกินแหมพี่น้อง แล้วก็สองได้อยู่ใกล้ ใกล้หม้องไปหาหมอเพราะว่าหาหมออยู่แถวนี้สิทธิ์รักษาอยู่บางบอนพี่น้อง สามคือดีใจสุดคือได้ทำบุญไหมพี่น้อง ได้ไปใส่บาตรได้ไปหยังซี้แหมพี่น้อง อืมคลิปนี้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ และนี่ก็ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าบ่ฮ้ายปานใดพี่น้องตกแบบนี้ล่ะแฮ่งตกโดน อืม ลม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  ลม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  ชีวิตยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีหยังก็ต้องถ่ายมันเนาะพี่น้องเพื่อบ่ให้ขาดการติดต่อ <laughs> ให้มันตัดให้มันติดต่อกันเรื่อยๆบ่ให้ขาดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เลยโอ้มีโอกาสมื้อนี้ฝนตกจ้ามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะว่าไทยพี่น้องตกคือพังแม่นี่บ่น้อ เห็นแต่อยู่ในคลิปนั่นล่ะส่วนหลายเนาะพี่น้องเบิ่งของหมู่ของพวกนั่นล่ะ เห็นแต่เขาเจ้าจับอึ้งจังหยังกันคิดในใจได้ว่ายามใดบางแค่มันสิตกจักเที่ยเนาะตกแล้วพี่น้องตกแล้ว มื้อนั้นตกยามมื้อคืนนี่กลับบ้านนี่พี่น้องมื้อนั้นแต่ว่าตกไปฮอด เช้าเดียวก็เช้าพี่น้อง ตกลงมาบ่แห้งจากเลยล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ลักษณะคือสิโดนอยู่ดอก เสียว่าแม่นี่ถือฝนแต่มื้อนั้นล่ะเท่ามื้อนี้แม่นี่บ่ทันได้เซาจักว่าน้ำมูกไหลจักว่า โอ้ สารพัดอารมณ์พี่น้องเอ้ยแม่นี่ก็มีแม่นผู้ใดล่ะเปิดเพลงก็สมาเงิดแท้ ทั้งเสียงฝนทั้งเสียงเพลงเอาเข้าไปเอาเข้าไป อย่าให้กูได้ ได้ไปเด้อคลิปนั่นน่ะ <laughs> หามึงเลย ผู้ใดแถวนี้เพิ่นบ่เคยเห็นบ่ค่อยมีคนถ่ายนะพี่น้องเพิ่นน่ะ บ่คือทางโอ้ยผู้เขาเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่เขาไปเป็นทีมเขาแห่งถ่ายคักถ่ายแน่ ไอ้นี่ก็สิจังซั่นล่ะต่อไปก็เบิ่งโลด <laughs> ในนี้ก็รอให้พี่น้องสนับสนุนนั่นแหละจ้ามื้อนี้มาถ่ายฝนตกแล้วพี่น้องเด้อ มาถ่ายฝนตกมาถ่ายว่าที่นี่ก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกันพุทธมณฑลสายหนึ่งนะพี่น้องนะ ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกใจพี่น้องคือเก่านั่นล่ะเบิ่งให้แม่นี่เด้อจ้าเด้อฝาก เอฟ ซี น้องของหญิงฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากเพื่อนๆทุกคนที่เขามาเห็นเลยจ้าเด้อแม่ณี channel ฝากแหน่ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายๆแหน่สิได้มีสิได้สร้างรายได้คือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคาดว่ามื้อนี้สิโดนแฮงจะสิได้กลับยามใด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าจ้าบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า